ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะทีมงานนะคะ MG นครหลวงบางนานะคะกำลังนะคะจะไปถ่ายคอนเทนต์กันที่วัดสร่างโศกนะคะ ทั้งถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะได้ทำบุญนะคะ แล้วก็ได้เสริมความปังด้วยนะคะ นี่นะคะกำลังเดินทางกันค่ะ วันนี้นะเราไปรถกัน3คันนะคะ3คัน3ทีมเลยเดี๋ยวมาเจอกันที่วัดค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่วัดแล้วนะคะ จุดแรกก็คือต้องมาตรงนี้นะคะ เพื่อนะคะถวายค่าดอกไม้ธูปเทียนนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ๆทีมงาน MG ค่ะวันนี้นะคะ สายมูสายปังสายคอนเทนต์ค่ะ โอเค ทักทายนะคะพี่น้ำสวัสดีค่ะ โอเค พี่แอนค่ะพี่แอนทักทายนิดนึงค่ะ โอเค ค่ะ ไหนละใครถ่ายให้น้องก้อยเลยทีนี้นะคะ ค่ะรบกวนพี่กี้ถ่ายรูปให้น้องก้อยหน่อย โอเค น้องก้อยเทค่ะ โอเค
ใจที่ลูกๆทุกคนมาลอกเสียงกู ขอให้ลูกๆที่มาลอกเสียงกู จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันทีขอให้มี
โยมข้างในอุโบสถนะโยมนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เวียนไปข้างหลัง เวียนไปข้างหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาข้างในพิพิธภัณฑ์ที่ขึ้นชั้นบน ขึ้นชั้นบนนะโยมนะไปกราบเท้าดีนิดนึงพระบรมธาตุชั้นบนกันอีกทีหนึ่ง หรือว่าขอพรจากแม่นางไม้หรือว่าแม่นางฟ้าชั้นบนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมาชั้นล่าง เดินกันได้เลยนะจ๊ะไม่มากันแล้วไม่ใช่พระเจ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะกลับกันแล้วญาติโยมยังไม่ได้เข้าไปชมในพิพิธ
ค่ะนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็ไหว้พระทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปหาสถานที่ค่ะคาเฟ่สวยๆเพื่อถ่ายรูปนะคะลงโปรโมชั่นนะคะ โปรนี้เลยนะคะ MG4 นะคะโปร4ฟรีค่ะ จะมี4ฟรีอะไรบ้างนั้นมาฟังคลิปต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะโปรโมชั่นนะคะ MG4 โปร4ฟรีนะคะ1เลยนะคะฟรีดาวค่ะ2ค่ะฟรีชุดแต่งค่ะ3ค่ะฟรีชุดประตูท้ายไฟฟ้านะคะและ4เลยนะคะฟรีค่างวดค่ะอย่าลืมนะคะคิดถึงโปร MG คิดถึงโปรโมชั่นดีๆคิดถึง MG ก้อยจังค่ะ